เมื่อกี้เห็นยายเล่าให้ฟังแวบๆอันของตั้งแต่ต่องวดนี่ที่ยายฝันน่ะยายฝันว่าอะไรนะครับไป
ฝันไปส่งกุ้ง
เออ
สอนกุ้ง
ฝันไปสอนกุ้งกันนะนี่
เออสอนกุ้งได้นี่
ครับ
เออ
เออทีนี้หลังจากยายฝันว่าสอนกุ้งแล้วนี่ได้กุ้งหลายไหมยาย
ใหญ่ ในกุ้งหลายอยู่เต็มกระป๋องกระป๋องกระป๋องมันแบบไม่เป็นครูอะไรมันกระป๋อง
ครับ เออ
ได้เต็มกระป๋อง
ครับ
ไปสอนกุ้งใกล้นี่น้องใหญ่
ครับ ครับ
ได้กุ้งตัวงามๆเต็มกระป๋องก็เอามาบ้านเลยจักก็จะกินไม่ได้กินไอ้จนนี้เลยลูกลูกทึก
เออ ครับ ครับ ครับ
ว่าจะได้มาถึงบ้าน
อืมฝันดีเนาะยายเนาะ
เออฝันดีอยู่
อืม
ฝันไปสอนกุ้งไปสอนกุ้งได้กุ้ง
ครับ ครับอันนี้ตั้งแต่ต่องวดเนาะยายเนาะ
เออตองวด
อืมที่นี่เห็นยายเล่าให้ฟังแวบๆแล้วหลังจากที่ฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วยายก็มาฝันเพิ่มอีกนะครับเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนฝันว่าเห็นตะโพม
อ๋อตาพร้อม
ร่างปีบตุ่มเนื้อ เออฝันเห็นตะโพม
อ๋อครับ
ตะโพมยังตายไปแล้วตะโพม
ครับอืมก็คือ
ว่าแกล่างปีบ
ครับ
ล่างปีบถามแกล่างปีบทำไมที่ต้มเนื้อแกต้มเนื้อซี่โครงวะอีกแหละ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ไม่ต้มเนื้อทำไมไปเป็นซี่โครง
ครับ
<laughs> ก็พูดอย่างนั้น
อา ครับตาพร้อม
ฝันเจ้านี่เองต่างๆฝันเมื่อคืนนี่น่ะไปเลยฝันสักทีหลายวันเลยเพิ่งมาคืนยักหนึ่งไงมาฝันอีก
ครับฝันเมื่อคืนนี่นี่ยาย อืมครับ
ยังไงมาฝัน
ครับตาพร้อมนี่คือสามีของคุณยายที่เสียไปแล้ว
เออเออแต่ผมก็เป็นแฟนคุณยายเนี่ย
อืม ครับ
แกตายไปแล้ว
อ๋อ ครับ
เรามาฝันเห็น
ครับแต่ว่าแกก็เสียไปนานแล้วเด้อเนาะยายเนาะ
เสียไปหลายปีแล้ว
ครับ
ก็ก็เลยก็มาฝันเห็นว่าแกล้างปีบแกถามแกล้างปีบทำไมสะอาดสะอีเนี่ยกี่ต้มเนื้อ
อืม
เนื้อซี่โครงว่าอีกเลย
แกจะต้มเนื้อซี่โครง
เออต้มเนื้อซี่โครงว่ะ
อืมดูดิได้ต้มเนื้อเนาะยายเนาะ
ค่ะ
เออ
เออฝันได้ต้มเนื้อ
ฝันเท่านั้นแหละ
วันนั้นก็ฝันได้กุ้งวันนี้ก็ได้ต้มเนื้อ
เออ เออต้มเนื้อซี่โครง
ต้มเนื้อซี่โครงด้วย
แกว่าเนื้อแกพูดว่าเนื้อทำไมแบบเป็นซี่โครงไง
เออเนื้อแต่ว่าเป็นซี่โครง
เออว่าไง
อาจจะเป็นส่วนของซี่โครง
เอออาจจะเป็นส่วนของซี่โครงก็ได้เด้อยายเนื้อซี่โครงนี่น่ะ
เออแม่นแต่ว่าเนื้อซี่โครงนะว่าแกว่าแกอย่างนั้น
อืมครับ
ล้างเอาสะอาดสะอีวะ
ครับ
ก็ล้างเองอ่ะไอ้ต้มเนื้อซี่โครงวะ
ครับอืมแต่ว่าลัทธิของคุณยายงวดรอบนั้นที่ว่ายายฝันเห็นตาพร้อมน่ะเลขมันอยู่เหรอเด้อยาย
เออ
ที่ว่าเขามีคนเอ่อคอมเมนต์มาว่าเลขอยู่แล้วยายฝันเห็นตาพร้อมงวดนั้นน่ะ
เออ
งวดที่ปล่อยพระธุดงค์งวดแรกน่ะยาย
เออ
ที่ว่าศูนย์เก้าศูนย์หกนั่นน่ะที่ว่ายายฝันเห็นตาพร้อมอะน่ะ
เออ
มันก็ออกทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ
เลขนี่อยู่แล้ว
อันนี้ก็มาฝันเห็นอีกก็หลายวันเลยไม่ฝันเห็นแกสักทีหรอก
ครับ
เคยฝันเห็นแกหรอก
ครับหลังจากที่ฝันว่าได้จับกุ้งน่ะอีกก็อีกประมาณสามสี่วันใช่ไหมยาย
เออเออ
เพราะเนี่ย หลังจากฝันได้จับกุ้งน่ะ
โอ้นี่ ตอนกุ้งเนี่ย ตอนกุ้งเจ้ากุ้งเนี่ยวันที่สามวันที่สี่
ครับ
เออแล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
มันได้ฝันอะไรเพิ่งจะฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อืม ครับ
ไม่รู้เรื่องไอ้เราเพิ่งจะมาฝัน
อือฮึ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละมาเห็นฉันเห็นแต่พ่อมันเคยฝันเห็นแกจักทีหรอก
อืม ครับ
ฝันว่าได้ต้มเนื้อพร้อม
นานๆ เออ นาน ๆ จะฝันเห็นแกเนาะ
เออนานๆจะฝันเห็นที
ครับ
มันว่าตุ่มเนื้อ
ส่วนมากนี่สิฝันเห็นแต่เพิ่นมาหาซื่อๆแม่นบ่ค่ะ
เออ ฝันไม่ค่อยแกไม่ค่อยมาหาไม่ค่อยฝันเห็นหรอกเพิ่งฝันเห็นนี่แหละ
ครับอืม
อืมค่ะ
ไม่เคยฝันเห็นตาพร้อมจักที
เคยฝันเห็นแต่พอฝันเห็นทีหนึ่งตั้งแต่งวดเร็วนั่นนะวะ
ครับ ที่ว่า อั่นพระธุดงค์ปล่อยงวดแรกที่ว่าออกทั้งบนทั้งล่างน่ะยาย
เออ เออนั่นแหละฝันขนาดนี้เพิ่งว่าฝันอีกเมื่อคืนหน่อยฝันเห็นแต่ปลอม
ครับ อืม ครับ
ล่างปีบบอกแกงกงแกงปีบทำไม ต้มเนื้อซี่โครงว่ะอ่ะ
ตะโกนคุยกันนี่นี่ยาย
เนื้อไอ้มันสี่โครงเออตะโกนแกแกคนผู้ดังยังไง
ครับ
เออ แกแกคนผู้ดังเนี่ย
อืม
แต่พศเกิดแกน่ะมันสองสี่เจ็ด
สัง อ๋อ สี่เจ็ด นี่ยาย
เออสี่เจ็ดไอ้พศเกิดแก
ครับ สังเกต
สองสี่เจ็ด
ครับ ส
อายุแกก็แปดเจ็ด
อื
แกตายนั่น
ม
อืม ตรงกันกับเลขปู่ที่ให้มาทีแรกเนาะค่ะ
เออ เจ็ดแปด แปดเจ็ด ตรงกันกับเลขที่ว่าอาจารย์ท่านให้มาตั้งแต่ต่องวดเลยยาย
เออ เออ
ที่ท่านบอกเปิดหม้อฝาหม้อไปเป็นเจ็ดนั่นน่ะ
เออเออแม่นเองเปิด
ตรงกันอีก
เปิดฝาบาทเห็นเลขเจ็ด เออ
ก็เลยเป็นแปดเจ็ด
อาจารย์เออแปดเจ็ด อันนี้ก็ฝันเห็นจะพร้อมก็อายุแกก็แปดเจ็ดแกตายอ่ะ
เออ ไม่ใช่เลขอยู่เหรอนี่ยาย
อยู่ไปแล้วอะ ฝันสองทีอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
เออ
สังเกตนะลัทธิยายน่ะ ถ้ายายฝันเห็นตาพร้อมที่ไหนน่ะ เลขอยู่ตลอดเลย
เออ
เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาว่า
เออก็
เลขอยู่
ยายก็ไม่ค่อยจำเองเนาะ
ครับ
ก็ลงมือนึกมือก็จะมาฝันนี่แหละมันจำอยู่ไอ้ความฝัน
ครับ
เออ
ค่ะ ค่ะช่วงต่องวดเนาะ
อืม
คุณยายฝันว่าได้จับกุ้ง เห็นหลายท่านคอมเมนต์มาอยู่ว่าจับกุ้งก็เจ็ดเก้า
อืม เออ
เออ
อืม
ไม่แน่อาจจะอยู่ตัวนี้ก็ได้เด้อยาย
ค่ะ
เออ
ที่ว่ายายฝันว่าได้จับกุ้งกับนานีน่ะ
เออ
และก็เลยฝันเห็นตาพร้อม ความหมายที่ตาพร้อมมาก็คือว่าเลขอยู่แล้วหรือเปล่ายาย
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสี่เก้านั่นแหละ
เนาะ ค่ะ
อืม ยายก็เลยตีอันที่ว่า
เออตีไป
เจ็ดสี่เก้านี่ยาย
เจ็ดสี่เก้า
อืม ที่ว่าฝันเห็นนานีนั่นนี่
ยาย เออนี่นี่ล่ะ
ครับ
เออ
อืม ก็เลย ยายคิดว่าเลขที่ว่าฝันว่าได้จับกุ้งกับนานีตั้งแต่ต่องวดนั้นอยู่แล้วนี่ยาย อาจจะเป็นเลข อาจจะเป็นเลขอาจารย์เจ็ดแปดที่ว่าอยู่ หรือไม่ก็จะเป็นเจ็ดสี่เก้าที่ว่าฝันว่าได้จับกุ้งกับนานีก็ได้ที่อยู่เนาะ
อะไรอาจจะอยู่เลขสองตัวนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
พอพอมาฝันเห็นแกพร้อมต้มเนื้อนี่
ครับ อาจจะอยู่ไม่เจ็ดสี่เก้ากับเจ็ดแปดนี่เนาะยายเนาะ
เออ เออก็มันก็ฝันเห็นแกจักทีเรามาคืนนี่แหละ
ครับ
ก็บนบานเลยก็พูดเออจะพ่อเมื่อบอกเมื่อมาสวดมนต์แล้วก็บนบาน
ครับ
แล้วพร้อมตั้งสิเกียรติ
ครับ
ก็เลยมาฝันเห็นจะพร้อมตั้งสิเกียรติมันก็ฝันเห็นจักที
อ๋อ
นั่นแหละจะบอกมือเก่งดีนะ
อ๋อ อันลูกชายของยายใช่ไหมครับ
เออลูกชายนั่น หัวเจ็ดภาษา
อ๋อ อ๋อ
ลูกชนตาย
ครับ ลุงเขียดนั่นแกบอกเลขแม่นนี่ยาย
ก็บอกเขา เลขถูกสามงวดก็ตาย
อ๋อ
ก็จะไปทำงานก็เขาดึง หลังถามอาจารย์อาจารย์เลขออกไปวันที่สิบหกน่ะ
อืม
ออกไปวันนี้ ดึงเสือก็เลยมายุดคุยกับทวดก็พอดีเลย
อืม
บอกเขาถูกทั้งสามงวดเลย
ครับ แต่ว่ายายก่อนที่ลูกชายยายจะเสียแล้วลุงเขียดน่ะ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยแกเคยบอกเลขเขาถูกสามงวด
เออบอกเขาถูกสามงวดเลยแกก็มาตาย
อืม
บอกก็มาตายปะ
แต่ว่าก็ไม่เคยมาเข้าฝันสักทีเนาะยายเนาะ
ไม่ฝันเห็นเลยนี่นะตายอายุสามสิบห้า
ครับ
จำได้อยู่
แต่ไม่เคยฝันเห็น
ไม่เคยฝันเห็น
แต่ว่าฝันเห็นตาพร้อมที่ตายอายุเจ็ดสิบแปดแปดสิบเจ็ดนี่นี่
เออ
เจ็ดสิบแปดหรือแปดสิบเจ็ดยาย
แปดเจ็ด
อ๋อแปดเจ็ด
อ่า
อืมตรงกับเลขอาจารย์พอดีเลยเนาะยายเนาะ
เออ
ครับ เดี๋ยวที่นี่
ฝันเห็นแต่พร้อม
ครับ อาจารย์นี่ท่านท่านบอกสามตัวมาแล้วใช่ไหมยาย อืมที่ยายเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่
เออ เออ
ครับ
เจ็ดไอเจ็ด
ยายลืม
<laughs> ยายลืม
อย่าลืม
เจ็ดหนึ่งสองหรือเปล่ายาย
เออใช่เจ็ดหนึ่งสอง
อืม
ลืมเอง
อืม
อาจารย์บอกเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ ยายโทรหาแอดมินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
โทรหาก็เงียบจ่อย
ครับ
อืม
อืม
ท่านบอกว่าเจ็ดหนึ่งสองไง
ครับ
อืม
ท่านได้บอกอะไรเพิ่มเติมไหมยาย
ไม่บอกอะไรหรอก
ครับ
ที่ไอ้หรอก พูดเท่านั้นแหละ
อืม อ๋อ นี่บอกท่านบอกเป็นตัวเลยนี่ยายเจ็ดหนึ่งสอง
เออเจ็ดหนึ่งสอง
อ๋อ ครับ
วัน ฟังยากพูดยากแกท่านจะพูดแต่ละทีนะ
ครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไรนะ ท่านบอกว่าเจ็ดหนึ่งสองว่ะ
อืม ครับ
ลองซื้อไป
ครับ แต่ว่าปริศนาที่ท่านให้มาท่านบอกว่าเปิด
เออ
เปิด
เปิดฝาบาทเห็นเลขเจ็ด นั่นแหละ
อืม ก็เลยตีเป็นเจ็ดแปด
จดไว้เด้อโยมจดไว้อย่าลืมเด้อว่างี้
อืมครับ
เปิดบาทเห็นเลขเจ็ดน่ะ
ครับ
เออ อย่าลืมจดไว้
ครับ
ท่านก็ไม่บอกว่าให้ซื้อหรอกท่านบอกว่าอย่าลืมเลขจดเลขไว้จดไว้
อ๋อ ครับ
จดเลขเจ็ดไว้
ครับ แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้เนาะยายเนาะ
เออ
อันงวดก่อนที่เข้าแปดเก้าก็เข้าอันเลขที่ท่านให้ปริศนานี่เนาะยายเนาะ
เออ ท่านไม่บอกตรงๆนะหรอกท่านบอกพิจารณา
ครับ ครับ บางงวดท่านก็บอกเป็นปริศนา บางงวดท่านก็บอกโกง ๆเนาะยายเนาะ
เออ บางงวดท่านก็พูดตรงๆบางงวดท่านก็พิจารณา
ครับ
ท่านพูดได้หลายอย่าง
ครับ เราก็ต้องจับเอาเนาะว่าท่านจะบอกแบบไหน
เออท่านก็เป็น จะลุกที่พูดจะลุกจะลุกนะท่านคนพูดยังไง
อืมครับ เหมือน เหมือนจะพูดมาลอย ๆ เนาะยายเนาะ
เองท่านก็พูดเล่นๆแล้วท่านก็ว่าหรอกนะ
ครับ แต่ถ้าเกิดคน
เดี๋ยวว่ามันก็ <coughs> ที่ไหนก็กลมกว่าท่าน
อืม
<coughs>
ไม่ใช่งวดนี้จะเข้า สาม ตัวนี่ยาย
เออน่ากลัวเอาอย่างว่าชอบกันเอง
อืม
ตามตัว
ครับ ประกอบกับฝันว่าเห็นตาพร้อมดา
เออ
ก็คือว่าฝันเห็นตาพร้อมทีไรเลขมันจะถูกนะยายเนาะ เหมือนงวดนั้นน่ะ หกศูนย์เก้าศูนย์ น่ะถูกทั้งบนทั้งล่าง
เอองวดนั้นก็พอเห็นแต่พร้อมก็ไปซื้อแต่พอสอมันก็ไม่ออก
ครับ
แต่ว่าไปออกเลขปู่ธุดงค์แทนเนาะค่ะงวดนั้น
เออไปออกอันนั้น
ครับ แต่ว่าสังเกตถ้ายายฝันเห็นตาพร้อมน่ะ
อืม
เลขมักจะเข้าแล้วเนาะยายเนาะ
เออ
ครับ
แต่ว่างวดนี้นี่ฝันว่าได้ต้มเนื้อพร้อมเดะ ตาพร้อมต้มเนื้อนะคะ
เออ
จุ่มเนื้ออย่างว่า
ใช่